เอาเฮ้เอาเฮ้เอาเฮ้ เฮ้ย ฉากแรกพบกับดาวร้ายตาหวานหลานย่าโม ดาวร้ายชินกร ปากแบน ดาวร้ายวัยรุ่นนะครับของเมืองโคราช ผู้มีสายตาอันที่หวานฉ่ำครับ ชินกร
แฮม ครับขออภัยนะนายเถิดหนอดาวร้ายอาจจะรอกันไปหน่อย โอ้ ดาวร้ายมันปวดไข่ดัน กราบขออภัยนะนายเถิดหนอดาวร้ายอาจจะรอกันไปหน่อยอเด็กบอกนี่หนอฮานดรอไม่ใช่น้อยสาวๆเขาไม่ค่อยคบค้า ตัวโกงหนาวกลายใจแขวงนอนเหี่ยวเหี่ยวแห้งใจหายโกงมุทะลุดุร้ายพี่น้องหน้านายเกียรติหน้า โอ้แม่หอมหวนแม่นวลละหงโอ้แม่หอมหวนแม่นวลละหงเอาจ้างผมเป็นโกงกันนะแก พอออกมาโดนด่าแม่อากงกระเด็กกระแดโดนด่าเลยคิดตรงๆเฮ้ยว่าปงกระซาไม่ปงแล้วจะเสียใจ เพราะว่าพะวงกับผมก็ปงกันไม่ได้เพราะว่าขะวงกับผมก็ปงกันไม่ได้เพราะมีนิสัยชอบตาปองแต่ในเรื่องนอกเรื่องน่ารักปองแต่ในเรื่องนอกเรื่องน่ารักให้อยากรู้จักเชิญมา เออหลวงพระคุณ เพลงแรกเลยเนาะ
ฮึ ชะ ฮึ อ่ะหลวงพ่อคูณมาแล้วจ้า
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
คนละเดชสาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ หลังไหลก็มาทำบุญละพรหลวงพ่อคูณขอให้รวยให้รวยรับแจกวัตถุมงคลประพรมน้ำมนต์สาธุชนมาช่วยลงท้ายบอกไปได้หวยค้าขายร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์เพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้มคุ้มเอาไปแช่น้ำมนต์จากบทบาทการแสดงของพระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีเนกรลูกพ่อแก่
พี่คนอื่นมองเห็นแต่ภูเขาพี่ของเรามองเห็นแต่เส้นขนตนคนอื่นแม่นเบื่อเหลือจะทนตนของตนถึงเหม็นไม่เป็นไร ภายในเมื่อเห็นนี้ข้าพเจ้าในนามว่าคุณวอน อะไร ข้าพเจ้าในนามว่าคุณวอนเป็นทหารรับใช้ขององค์พระมหากษัตริย์เทพสังวาลพูดถึงเจ้าองค์นี้แม่พ่อแม่พี่น้องเป็นเจ้าที่ติดอ่าง พูดอะไรก็ติดติดขัดขัดขอบคุณนะครับแม่ที่เดินเพ่นพ่าน เอ้ย มันใช่เวลาไหมเนี่ยฮะ ตั้งนานก็ไม่เดิน แล้วก็ไม่ให้รางวัลฉันด้วย เอ๊ะเห็นนางรำได้คนละพันคนละพันตัวโกงยังไม่ได้จักสิบบาทเลยเนี่ย พูดถึงเทพสังวาลเป็นเจ้าที่ติดอ่างออกว่าขานการเมืองก็จะพูดในแต่ละประโยคประโยคก็งึกงึกงักงักงึกงักงักอยู่นั่นแหละ ทุกวันนี้มีไม้เบื่อไม่เมาทหารคู่พระไทยของพระองค์ ก็คืออีกขุนวังอีกคนหนึ่ง ไม่ค่อยจะกินเส้นกันหรอกหน้าตามันก็ไม่ค่อยดีเท่าฉันถ้ามันหล่อเท่าฉันนี่มันแอคตายเลยขุนวังเนี่ย วันนี้ได้เวลาแล้วขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเทพสังวานจะดีกว่า เออ เออ แม่เสียงดีแท้ๆไอ้คนคุก เออเออ เออ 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 ขอฝากสำเนียงเสียงก้อนสดอยากจะสร้างอนาคตให้สดใส ให้สดใส พี่เป็ดคอยเสริมทรงบอกให้เล่นนะเป็นโกงจะดังใหญ่จะดังใหญ่อยากเป็นพระเอกให้แม่แม่เขาทักให้แม่แม่เขารักเขาลงไหลเขาลงไหลอย่าเกลียดตัวโกงเลยนะแม่จ๋าอเดียวฉันไม่มาจะยุ่งใหญ่จะยุ่งใหญ่ไม่มีตะโกงเดี๋ยวจะไม่สนุกหาเดี๋ยวแม่แม่เขาจะลุก หนีไปได้หนีไปได้หากเรื่องไม่ดีทำไมเราร้อนไอ้ยามาโทษชินกรลานชายเฮชา เฮชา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 หาหน่อยแม่ง ไปดีกว่า
นี่นะครับดาวร้าย วัยรุ่นนะครับของทีมงาน